ซื้อพันธบัตรออมทรัพย์ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท อายุ เจ็ด ปี อัตราดอกเบี้ย สองจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ จะได้ดอกเบี้ยรวมเป็นเม็ดเงินเท่าไหร่ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาหาคำตอบกัน ฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ตัวพันธบัตรออมทรัพย์ปี สองห้าหกแปด นะครับ ครั้งที่หนึ่งนะ ซึ่งจะเปิดจัดจำหน่ายนะครับ โดยจัดจำหน่ายช่วงวันขึ้นอยู่กับช่องทางนะครับ ในวันที่ แปด ถึงวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองห้าหกแปด นะครับ จะจำหน่ายผ่าน สบม บนแอปเป๋าตังนะครับ ผู้มีสิทธิ์ซื้อคือบุคคลธรรมดาที่ถือสัญชาติไทยอายุตั้งแต่ สิบห้า ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับ รุ่นที่จะจำหน่ายคือ เจ็ด ปี อัตราดอกเบี้ยคงที่ สองจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทุกๆ สาม เดือนให้อัตราดอกเบี้ยทีหนึ่งเท่ากับปีหนึ่งจะให้อัตราดอกเบี้ย สี่ ครั้งด้วยกันนะครับ โดยที่จัดจำหน่ายผ่านแอปเป๋าตังวงเงินจะจำหน่ายคือ หนึ่งหมื่น ล้านบาทนะครับ ต้องซื้อขั้นต่ำ หนึ่งร้อย บาท ขั้นสูง ยี่สิบ ล้านบาทนะ แต่การจัดสรรบนแอปเป๋าตังจะเป็น first นะครับ first เอ่อ เรียกว่ามาก่อนได้สิทธิ์ก่อนนะครับ มาก่อนได้สิทธิ์ก่อนนะ ส่วนการจัดจำหน่ายผ่าน หก สถาบันทางการเงินชั้นนำนะครับ จะเปิดจัดจำหน่ายวันที่ สิบแปด อ่า สิบสาม ถึง สิบห้า พฤษภาคม สองห้าหกแปด นะครับ วันที่จองซื้อ ผู้มีสิทธิ์ซื้อคือบุคคลธรรมดา ที่ถือสัญชาติไทยและมีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทย รุ่นที่จะจำหน่ายคือรุ่น เจ็ด ปี คงที่ สองจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกัน แล้วก็อาจจ่ายอัตราดอกเบี้ยทุกๆ สาม เดือน วงเงินจะจำหน่ายนะครับ ถ้าจะจำหน่ายบน หก สถาบันทางการเงินเนี่ย สองหมื่นห้าพัน ล้านบาท ซื้อขั้นต่ำ หนึ่งพัน บาทนะครับ แล้วก็ไม่จำกัดวงเงินขั้นสูง คราวนี้จะจำหน่ายบน หก สถาบันทางการเงินอันได้แก่ ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกรุงไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคารกสิกรไทย ธนาคารกรุงศรีอยุธยานะครับ ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยนะครับ หก หก สถาบันทางการเงินนะครับ จะจำหน่ายในรูปแบบของ เอ่อ small lot first นะครับ จะจำหน่ายเป็นล็อตล็อตไปล็อตละ หนึ่งพัน บาทนะครับ เป็นล็อตล็อตวนไป เท่ากับว่าทุกคนมีสิทธิ์จะได้รับนะครับ การจัดสรรพันธบัตรตัวนี้กันทุกคนนะครับ แต่จะจัดสรรเต็มวงเงินที่จองซื้อหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะ แต่ได้รับแน่นอนนะครับ ได้รับแน่นอน อันนี้ขึ้นอยู่กับว่ามีคน เอ่อ จองซื้อหรือได้รับความนิยมเท่าไหร่นั่นเอง เพราะนั้นใครสนใจนะครับ วงเงินจัดจำหน่ายรวมนะครับ ทั้งของแอปเป๋าตังและผ่าน หก สถาบันทางการเงินคือ สามหมื่นห้าพัน ล้านบาท สนใจก็สามารถที่จะนะครับไปติดต่อได้เลยนะ คำนวณดอกเอ่อเบี้ยพันธบัตรนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท อายุ เจ็ด ปีนะครับ ให้อัตราดอกเบี้ยทุกๆ สาม เดือน สาม เดือนอัตราดอกเบี้ยทีหนึ่งเรามาดูกันเดือนที่ หนึ่งถึงสาม เงินต้น หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ดอกเบี้ย สองจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ จำนวนวัน เก้าสิบ วัน ดอกเบี้ยรับ เก้าร้อยแปดสิบ บาท สิบสี่ สตางค์ เดือนที่ สี่ถึงหก นะครับ จำนวนวัน เก้าสิบเอ็ด วัน นะครับ ดอกเบี้ยที่รับ เก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท สาม สตางค์ เดือนที่ เจ็ดถึงเก้า จำนวนวัน เก้าสิบสอง วัน ดอกเบี้ยรับ หนึ่งพันหนึ่ง บาท เก้าสิบสอง สตางค์ เดือนที่ สิบถึงสิบสอง จำนวนวัน เก้าสิบสอง วัน ดอกเบี้ยรับ หนึ่งพันหนึ่ง บาท เก้าสิบสอง สตางค์ รวมอัตราดอกเบี้ย เจ็ด ปีคือ สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยยี่สิบห้า บาท รับไปเลย อัตราดอกเบี้ยหักภาษีจ่าย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยยี่สิบห้า บาท หัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หัก สี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ เหลือ สองหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบเอ็ด บาท รับไปเลยนะครับ สรุปเงินต้น หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท บวกดอกเบี้ย สองหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบเอ็ด บาท เป็น หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบเอ็ด บาท รับไปเลย ก่อนจากการตัวอัตราดอกเบี้ยพันธบัตรนะครับ อัตราดอกเบี้ยพันธบัตร ถ้าถูกหักภาษีจ่ายแล้วนะครับ แล้วเราสามารถไปขอคืนได้โดยการนะครับ แจ้ง นะ โดยการแจ้งขอคืน นะครับ ในตอนยื่นภาษีบุคคลธรรมดานะครับ ประจำปีนะ ยื่นภาษีถ้าเกิดคุณไม่ต้องเสียภาษีหรือ เรียกว่ารายได้ไม่ถึงนะครับ คุณก็สามารถขอคืน เงินอัตราดอกเบี้ยที่ถูกหักภาษีจ่ายได้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาคำนวณกันต่อนะครับ เป็นวงเงินเท่าไหร่นั้น ห้ามพลาดเด็ดขาด ฝากกดไลค์ กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วย ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับ แล้วไปเจอนะครับ พวกเงินกู้ออนไลน์นะครับ ที่ให้คุณนะครับ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ สอง มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ สาม พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติ ให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับ เพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก สาม ปี หรือปรับ สามแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก สองถึงห้า ปี หรือปรับนะครับ สองแสน ถึง ห้าแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้า ซิมม้า บัญชี บัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้ เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน คิว อาร์ Code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน คิว อาร์ Code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ มาอีกแล้วนะครับ หลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมาย ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับ โดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับ ทำเลียนแบบได้เนียนมาก สอง นะครับ หลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะนะครับ รับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับ สาม มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจ มีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับ แรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับ เพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆ เพื่อเป็นการซื้อใจคุณ แล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับ แต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ สี่ นะครับ มีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับ และหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับ สอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับ ให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริง แล้วก็สาม ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุน ไม่มีการลงทุนใดนะครับ ที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ